บ่เขียนโม หลังจากเทปูนมื้อเช้านี้นะครับ ก็ได้ปั้นหน้าเรียบร้อยเลย ปั้นแบบสวยงามให้เพิ่นเลยครับ ปั้นลงฟองงามเป็นงาม
ตรงนี้จะเป็นฝานะครับ เป็นฝาดูดซ่วมสามบ่อนะครับ
ปั้นเรียบเลยครับ
เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก็สิมาใส่ฝาสามบ่อนี่แหละครับ
ใกล้สิเสร็จแล้วล่ะ เหลืออยู่ด้านหลัง นี่ครับ ทีมงานกำลังปั้น ย่านแต่ฝนละตกลงมา คันฝนบ่ตกก็สิไค นี่แล้วก่อนนี่ บ่ตกแน่ก็ไค มื้อเช้าจั่งตก พุดลงฟองบ่ทันเลย แห้งก่อน มันเลยปั้นไวหลาย <laughs> ลงฟองบ่ทันเลยบาดนี้ ผนังหม่องหั้นก็ปั้นนะครับ มีทางหลังมึงนั่น กูปูนโป้ไปหั่น มันเป็นรูปๆ เอาปูนใส่บ่เต็มซ้ำ ก็กวาดบ่หั้นละ กวาดกวาดลงเพียงๆ กัน บ่มันแห้งแล้วอะ อ่ะ ปั้นใกล้เสร็จเรียบร้อย ปั้นแล้วก็งามเลย ครับ มื้ออื่นก็สิมาเทด้านหน้า มื้ออื่นก็สิมาเทด้านหน้านะครับ มื้อนี้เทด้านข้างกับด้านหลัง มื้ออื่นก็สิมาเทด้านหน้านี่แหละครับ ประมาณ 100 ตารางเมตร ก็สิมาเทตรงนี้แหละครับ มื้ออื่น ปรับดินไว้เรียบร้อย วางเหล็กวางเมตรไว้เรียบร้อย จับระดับไว้อย่างดีเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ